สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์ข้อมูลการแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศไทย ประจำวันที่ 2 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 17,970 รายนะครับ โดยเป็นผู้ติดเชื้อในเรือนจำ 175 ราย ติดเชื้อรายใหม่นะครับ 17,795 รายนะครับ แล้วก็มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตวันนี้นะครับ 178 ราย ทำให้ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ 604,421 รายนะครับ มีผู้ป่วยหายกลับบ้าน 13,919 รายนะครับ ก็ถือว่ามีผู้ป่วยหายเนี่ยยอดค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ ทำให้วันนี้นะครับมีผู้ป่วยที่หายสะสมแล้วเนี่ย 391,815 คน และกำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย 28,875 คนนะครับ เป็นข้อมูลณวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ทีนี้เรามาดูใน 10 จังหวัดมีผู้ติดเชื้อสูงสุดวันนี้นะครับ อันดับ 1 กรุงเทพมหานคร 3,144 คน 2 สมุทรสาคร 1,252 3 ชลบุรี 1,141 4 สมุทรปราการ 872 9 นนทบุรี 743 6 สระบุรี 486 7 ฉะเชิงเทรา 465 8 นครราชสีมา 457 9 ปทุมธานี 454 10 ระยอง 403 ราย นี่คือ 10 จังหวัดสูงสุดประจำวันที่ 2 สิงหาคม 64 นะครับ ทีนี้เรามาดูรายภูมิภาครายจังหวัดกันนะครับ ในภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่ 10 อันดับเมื่อสักครู่นี้ก็ยังอยู่ในภาคกลางด้วยนะครับ ทีนี้ในจังหวัดอื่นๆเนี่ยกำแพงเพชร 168 ชัยนาท 55 นครนายก 90 นครปฐม 139 นครสวรรค์ 170 ปทุมธานี 454 อยุธยา 298 พิจิตร 82 พิษณุโลก 78 เพชรบูรณ์ 45 ลพบุรี 283 สมุทรสงคราม 115 สระบุรี 486 สิงห์บุรี 59 สุโขทัย 90 สุพรรณ 226 อ่างทอง 164 อุทัย 58 นะครับ ต่อมาในภาคตะวันออก จันทบุรี 34 ฉะเชิงเทรา 465 ชลบุรี 141 ตราด 22 ปราจีนบุรี 127 ระยอง 403 สระแก้ว 385 ภาคเหนือเชียงราย 56 เชียงใหม่ 59 น่าน 46 พะเยา 41 แพร่ 23 แม่ฮ่องสอน 6 ลำปาง 34 ลำพูน 26 อุตรดิตถ์ 58 นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กาฬสินธุ์ 216 ขอนแก่น 129 ชัยภูมิ 252 นครพนม 113 นครราชสีมา 457 บึงกาฬ 66 บุรีรัมย์ 330 มหาสารคาม 130 มุกดาหาร 51 ยโสธร 73 ร้อยเอ็ด 257 เลย 71 ศรีสะเกษ 172 สกลนคร 153 สุรินทร์ 216 หนองคาย 32 หนองบัวลำพู 73 อำนาจเจริญ 74 อุดรธานี 263 อุบลราชธานี 292 นะครับ ภาคตะวันตก กาญจนบุรี 258 ตาก 61 ประจวบ 89 เพชรบุรี 112 ราชบุรี 304 ภาคใต้ กระบี่ 23 ชุมพร 76 ตรัง 57 นครศรีธรรมราช 158 นราธิวาส 296 ปัตตานี 197 พังงา 19 พัทลุง 37 ภูเก็ต 39 ยะลา 177 ระนอง 38 สงขลา 318 สตูล 36 สุราษฎร์ธานี 72 ราย นี่ก็คือผู้ติดเชื้อนะครับ แยกเป็นรายภูมิภาครายจังหวัดนะครับ เป็นข้อมูลณวันที่ 2 สิงหาคม 2564 นะครับ